แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ วันนี้ได้วิ่งรูดสองครับผมตัวเน้น สองสาม กับ สองสี่ นะครับ วิ่งรูดสองครับผมเน้น สองสาม กับ สองสี่ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ สี่ ครับผม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดสองครับผม วิ่งรูดเป็นสองนะครับ สี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้ครับผมเก้าสี่สองสามนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับ เราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมเก้าสี่สองสามครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วเราก็จะตัดอีกครั้งนึงเป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งลูกสองครับผมสี่ตัวเก้าสี่สองสามนะครับผม ก็จะตัดสามตัวได้เก้าสี่สองครับผม เก้าสี่สองกับสี่สองสามนะครับผม สองตัวเด่นนะครับสองตัวเด่นวันนี้ครับผมสองสามครับผม สองสี่ครับ แล้วก็สองเก้าครับผม สองสามสองสี่แล้วก็สองเก้านะครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้สามสี่ครับผม สามเก้าครับผม สามสี่สามเก้าแล้วก็สี่เก้าครับผม วันนี้เราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม สองตัวเด่นเรามีสองสามสองสี่แล้วก็สองเก้านะครับผมเลขเบิ้ลเราก็จะเป็นสามสามนะครับผม สี่สี่นะครับแล้วก็เก้าเก้าครับผม ทีนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับผม สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดสองครับผม สี่ตัวเก้าสี่สองสาม สามตัวเก้าสี่สองกับสี่สองสามครับผม วิ่งรูดสองนะครับสี่ตัวเก้าสี่สองสามสามตัวเก้าสี่สองกับสี่สองสามครับผม สองตัวเด่นนะครับสองสามสองสี่สองเก้าตัวกันเป็นสามสี่สามเก้าแล้วก็สี่เก้าครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมสามสามสี่สี่เก้าเก้าครับ อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับสองสามสองสี่สองเก้าตัวกันเป็นสามสี่สามเก้าแล้วก็สี่เก้าครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมสามสามสี่สี่เก้าเก้าครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สองสามครับผม สองสามกับสองสี่นะครับสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สองสามกับสองสี่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ